คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องที่จะทำให้คุณรวย งวดนี้ต้องเป็นของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ เรามาพบกับเลขเด็ดของแอดแม่นมากขั้นเทพ และแอดหนูน้ำแอดเจเน็ตนะคะ พร้อมสถิติย้อนหลัง ไปดูกันว่า ข้อมูลจะน่าลุ้นขนาดไหน เริ่มต้นจากแอดแม่นมากขั้นเทพนะคะ สถิติย้อนหลังทั้งหมด 6 งวด 16 กรกฎาคม 2566 ให้ 26 ออก 62 ลงล่างค่ะ 31 กรกฎาคม 2566 ให้ 11 ออก 11 ลงล่างอีกแล้วค่ะ 16 สิงหา 2566 งวดนี้ให้ 28 ออก 28 บนฟ้านะคะ 1 กันยายน 2566 งวดนี้หลุดนะคะ 16 กันยายน 2566 ให้ 21 ออก 12 ขึ้นบนฟ้าค่ะ และงวดที่ผ่านมาล่าสุดนะคะ 1 ตุลาคม 2566 เป็นที่น่าเสียดายมาก งวดนี้สะดุดไปนะคะ จะเห็นว่าเลขของแอดแม่นมากขั้นเทพ ค่อนข้างจะแม่นจริงนะคะ 6 งวด เข้า 4 งวด หลุดไปแค่ 2 งวดเองนะคะ และสำหรับงวดนี้นะคะ 16 ตุลาคม 2566 แม่นมากขั้นเทพให้มาแล้วค่ะ ให้เลขเด่นที่เลข 2 นะคะ จับคู่เด่นไว้ที่ 23 24 27 28 แล้วก็ 29 นะคะ ขอให้กลับมาทำผลงานได้ดีในงวดนี้นะคะ และสำหรับเลข 27 นะคะ ก็ตรงกันเลยกับเลขของแม่สารคามนะคะ และ 2772 นี้ก็เคยออกมาแล้ว 2 ครั้งนะคะในปีนี้ จะมาอีกเป็นงวดที่ 3 ไหมนะ มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆค่ะ ไปดูข้อมูลตัวเลขของแอดหนูน้ำกับแอดเจเน็ตกันต่อเลยค่ะ ข้อมูลชุดนี้นะคะ เป็นการประกบคู่ของเลขเด่นของแอดหนูน้ำและแอดเจเน็ตนะคะ สถิติงวดที่ผ่านมา 1 ตุลาคม 2566 ให้เลขล่างมา 3 หางเท่านั้นนะคะ ก็คือ 02 0 4 2 2 4 และ 6 2 2 6 เข้าที่ 02 นะคะ แต่เข้าที่บนฟ้านะคะ และสำหรับงวดนี้ 16 ตุลาคม 2566 แอดหนูน้ำ แอดเจเน็ตให้มาแล้วนะคะ จับคู่ 2 ตัวล่าง 4664 8668 0660 ซึ่งเลข 4664 นี้ก็ตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์นอตตี้นะคะ แล้วก็ตรงกันเลยกับเลขของแอดใต้ฟ้านะคะ รู้สึกว่า 4664 นี้จะตรงกันหลายสำนักมากเลยนะคะ และนอกจากนั้นยังมีเลข 6886 ซึ่งตรงกันเลยกับเลขของพี่ต้อยพี่ประกายนะคะ 6886 นี่ก็สวยนะคะ มีใครเล็งไว้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆเลยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ